Welcome to PREPHIM Channel
Welcome to PREPHIM Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบุมกระบองค่ะ
ใน recap เพลงผ่านมานะครับ G-BEAR CHUNWEN K6Y PEE CLOCK ครับผมผมขอสารภาพก่อนเลยครับท่อนแรกๆเนี่ยผมไม่ได้ฟังเพลงเลย
ผ่านมา อ่ะ
ใน reaction นะเพราะว่าดนตรีมันเพลินมากแล้วผมก็รู้สึกล่องๆอยู่แล้วผมก็ดู
ใช่
MV ใช่ไหมแล้วก็อ่านตามไปด้วยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับบอลกับนิ้งแล้วก็ดูดูแล้วเพลงมันก็เพลินๆใช่เลยก็เลยไม่ได้แบบไปโฟกัสที่เนื้อเพลงอยู่ดีๆก็หลุดกลับมาได้ว่ากูต้องฟังเพลง <laughs> เหมือนว่ามันล่องออกไปอะตอนท่อนแรกๆ
MV เหมือนโฟกัส MV บูมโฟกัสเนื้อเพลง แต่บูมอะโฟกัสที่เนื้อเพลงด้วยเริ่มต้นมามันละมุนไปหมดอะกำลังคิดว่าเนื้อเพลงหรืออะไรเงี้ยในความคิดบูมนะมันเหมือนเป็นหนังโฆษณาอย่างที่บอกมันเหมือนเป็นหนังโฆษณาแล้วพอเป็นเพลงซึ้งๆอะเหมือนมันขัดกันนิดนึงอะแบบว่าเหมือนคล้ายๆในหนังตลกอะ
อืม อืม อืมอืม เหมือนมันจะตลกเหมือนจะตลก
ใช่คือความรู้สึกแค่เฮ้ยเหมือนมันตลกนะแต่ที่จริงคือ
แต่ไม่ตลกสุดท้ายไม่ตลก
ไม่ตลกใช่ตลกสุดท้ายไม่ตลกมันคือเรื่องจริงเว้ยตอนแรกเราสังเกตตั้งแต่ตอนที่มันกินสลิมละเราบอกข้าวต้มแต่เธอบอกเป็นสลิมใช่ปะ
<laughs> คือ MV มันดูเหมือนแบบว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นให้เราแบบคอยตามไปเรื่อยๆว่าสุดท้ายจะเป็นยังไงใช่ไหม
ใช่ เราสงสัยแต่ตอนนั้นแล้วว่าแม่งต้องเกี่ยวกับอะไรแน่เลยที่เป็นสลิมเพราะว่านางกินสลิม
อ๋อเหม็นกะทิอะไรอย่างงี้แต่จริงๆโอเคเขาจะคิดแบบไหนจะอยู่ฝั่งไหนอะไรเงี้ยมันก็ไม่เกี่ยวนะต่างคนมันต่างมีความคิดได้ไงมันไม่มีผิดมีถูกหรอกจริงๆแล้วอะ
เหม็นกะทิ มันใช่ที่รักแต่ว่าเราเคยเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งแล้วอะที่พี่ที่ทำงานอะคนที่จีบเขาอะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งส่วนเขาเป็น3 นิ้วเขาคุยกันไม่ได้เขาคุยกันไม่ลงตัวเลย
เขาคุยกันเรื่องอื่นดิก็อย่าไปคุยเรื่องนั้นไงการเมืองเรื่องศาสนาอะไรพวกนี้เขาไม่คุยกันอยู่แล้วปะ
มันยาก เขาพูดได้ไงเพราะเขายังไม่เคยเจอแบบคนที่ตรงข้ามเขาอย่างเงี้ย
หรืออยากให้กูลองเจอดู
<laughs> เดี๋ยวเราพูดถึง inspire กันนะคะ
อันนี้จุนเวนลงไว้
บทเพลงที่ G-Bear กับพวกเราชลบุรีโฟช่วยกันสร้างสรรค์ขึ้นมาในช่วงประท้วงพอดีจึงได้เนื้อเรื่องมามุมมองนี้ผมเห็นว่าได้รับความสนใจมากจาก MV ตัวนี้นะคะมันคือการเล่าเรื่องจริงนะเวลานั้นมันคือสถานการณ์จริงๆล้วนๆทุกคนต่างมีจุดยืนของตัวเองภายใต้ความกดดันที่ต่างกันเรื่องราวความรักของคนสองคนมีจุดยืนต่างกันความศรัทธาที่ต่างกันการที่มีความเห็นต่างกันและไม่ยอมเจรจากันอย่างสุจริตใจมันก็อาจจะนำมาซึ่งความชิบหาย
อืม
อันนี้จริงเนี่ยเขาบอกว่าใครสนใจงานสไตล์นี้ความหมายลึกๆดูแล้วมันมีอะไรซ่อนอยู่แล้วมีคำตอบอยู่ในตัวมันมันมีความ impact กับคนดูมากๆน้องประทับใจกับ MV ตัวนี้มากเลย
ก็คือจริงๆเขาเปรียบเทียบเอาความรักเนี่ยของคนสองคนเนี่ยมาเปรียบเทียบกับความคิดของคนในประเทศชาติแบ่งเป็นสองฝ่ายเหมือนกันแต่สุดท้ายถ้าเจรจากันไม่ได้ก็คือชิบหายก็คือต้องเลิกกันไป
ตัวนี้คิดว่าไม่ชอบบอลเพราะบอลใช้ความรุนแรงเพราะว่าดูจากภาพดูจากอะไรใช่ปะบางทีการที่คุณไม่ได้ใช้ความรุนแรงก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนดีนะ
อืม ใช่ถูก
<laughs> โอเคนั่นแหละมันคือมุมมองของความแตกต่างกันแต่การใช้ชีวิตอย่างเช่นการใช้ชีวิตอะภาพแรกที่แบบว่ามีใส่เสื้อพุงขึ้นมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคืออาจตอนแรกๆอาจจะไม่เป็นแต่พอตอนหลังๆอะเป็นใช่ไหมบูมคิดมันเหมือนการใช้ชีวิตของบูมกระบอกเลยเว้ยแรกๆมันก็จะดีทุกอย่างสดใสหมดใช่ปะพอหลังๆไปทุกอย่างแบบการเป็นตัวของตัวเองมันก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นจริงๆสุดท้ายกลายเป็นอันนั้นอะมันไม่เกี่ยวกันเลยเว้ยว่ามันจะอยู่ด้วยกันรอดหรือเปล่าแต่มันกลับกลายเป็นเรื่องความคิดที่ว่าไปประท้วงนู่นนี่นั่นกลายเป็นความแตกแยกกันเองมากกว่า
เธอชอบพูด อ่า อืม อืมอืมอืม คือสรุปว่าเลิกกันอ่ะไม่ใช่เพราะว่าไม่รักกันแต่เลิกกันเพราะสิ่งอื่นเดี๋ยวขอพูดเรื่องความรุนแรงเมื่อกี้คือไอ้เรื่องการใช้ความรุนแรงนะในม็อบในประท้วงอะไรเงี้ยเราว่ามันต้องมองที่ว่าเจตนานะว่าเขาอะต้องการใช้ความรุนแรงเนี้ยเพื่อให้เกิดอะไรเขาไม่ได้ต้องการใช้ความรุนแรงเนี้ยเพื่อทำร้ายให้มีคนบาดเจ็บหรืออะไรเขาต้องการที่จะแบบอ่ะเดินขบวนต่อไปไปประท้วงต่อไปเรียกร้องสิ่งที่เขาต้องการอะนะไม่ใช่ว่าเขาใช้ความรุนแรงเพื่ออยากให้พวกตำรวจนี่แม่งตายตายให้หมดมันไม่ใช่แบบนั้นไง
ใช่แต่เป็น ใช่ มันไม่ใช่เราก็เป็นคนเหมือนกันเราก็มีชีวิตจิตใจเนาะจะมาให้เขาอยากตายกันทำไมโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเพลงที่ G-Bear ให้ไว้เลยนะผ่านเมื่อเพื่อพบผ่านมาแค่รู้สึกนี่เราจำเนื้อร้องได้เห็นปะเห็นปะฉันโฟกัสผ่านมากี่ร้อยกี่ล้านนาทีเพื่อให้เรียนรู้ถึงความเป็นจริง
จำเมโลดี้ได้ ท่อนนี้CHUNWENร้องอ่ะใช่ไหม
ใช่ให้เรียนรู้ถึงความเป็นจริงผ่านมาเพื่อพบผ่านมาแค่รู้สึกผ่านมากี่ร้อยกี่ล้านนาทีเพื่อให้เรียนรู้ถึงความเป็นจริงที่มีอยู่
เราชอบท่อนที่บอกว่าผ่านมากี่ร้อยกี่ล้านนาทีแล้วมันเพราะมันนานมากๆนะพอเรามาดูเป็นนาทีเงี้ยสมมุติเราคบกันปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งมี365วันฮะ1วันมี24ชั่วโมง1ชั่วโมงมี60นาที1นาทีมี60วิเท่ากับ1ชั่วโมงเนี่ย60คูณ60 3,600วินาทีนะใน1ชั่วโมงอ่ะเพราะงั้นที่เขาบอกว่ากี่ร้อยกี่ล้านนาทีมันเยอะมากๆจริงๆมันไม่ได้เวอร์เลย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ มันเป็นความรู้สึกกันเนาะผ่านมาแบบเหมือนเขาแค่ผ่านมาเพื่อแค่นั้นเฉยๆหันมองดูเธอจากตรงเดิมระยะทางเธอห่างออกไปฉันไม่รู้ว่าเธออยู่ไหนแต่ขอบคุณที่เข้าใจเขาเข้าใจหรือเปล่าถ้าเขาเข้าใจเขาก็คงไม่เป็นอย่างนี้หรอกว่าเราผ่านมาเพื่อพบฉันยังเหมือนเดิมนะแม้ระยะทางย้ำถึงว่าคงไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ก็คือผ่านมาเพื่อพบกันแล้วก็จากจะบอกว่ากูเหมือนเดิมนะอันนี้คือเลิกกันแล้วแหละแต่เรายังเหมือนเดิมนะที่ไม่ได้อยู่ด้วยกันก็คือระยะทางมันน่าจะหมายถึงเส้นทางที่เขาเดินมันคนละทางกันยิ่งเขาเดินกันไปคนละทางเรื่อยๆกันระยะทางก็ยิ่งห่างกันใช่ไหมก็ทำให้เขาไม่ได้พบกันสักทีแต่เขายังเหมือนเดิมนะ
ใช่ เหมือนเดิมใช่ก็อย่างที่เขาบอกเขาอยากให้นิ้งมองเขาอีกแบบนึงอีกมุมนึงคิดดูแล้วมันคิดถึงเหลือเกินผ่านมาแค่พบกันอยากให้ซบฉันอีกกอดฉันหากคิดถึงให้มองฟ้าฉันและเธอจะมองขึ้นไปข้างบน
อืม อืม คือไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเราก็มองฟ้าผืนเดียวกัน
เอาอีกแล้ว
ครั้งที่แล้วเพลงอะไรนะที่บอกว่ามองพระจันทร์ดวงเดียวกันไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของโลกเพลงอะไรสักเพลง
<laughs> ยอมขอบตาดำปะไม่ใช่
แต่อันนี้เหมือนกันมองฟ้ายังไงเราก็มองฟ้าผืนเดียวกันแต่เราอย่าไปแยกเป็นน่านฟ้าแล้วกันนะเพราะว่าแต่ละประเทศมีน่านฟ้าของตัวเองครับ
ใช่ มันกลัวจะไม่เจอถึงวันที่เธออาจจะมาซ้ายขวาก็มองแล้วไม่เจอฉันไม่รู้ว่าเธอไปอยู่ไหนแต่ขอบคุณที่เข้าใจว่าเราพบเพื่อ แล้วก็เป็นท่อนฮุก
คืออาจจะแบบว่าเข้าใจไม่ได้โกรธกันที่เลิกกันไปแต่ไม่ได้เข้าใจในเรื่องอันนี้กันหรือเปล่าแต่ก็โอเคถ้าเราเดินคนละทางก็โอเคเข้าใจได้ก็เลิกกันไปด้วยดีอะไรอย่างเงี้ยป่ะขอบคุณที่เข้าใจ
ใช่ เขาบอกว่าเขาไม่รู้เลยว่าเธอไปอยู่ไหนซึ่งหมายความว่าเหมือนตัดขาดกันเลยไม่พบไม่เจอบล็อกกันทุกวิธีทางไม่รู้ละไปอยู่ที่ไหนไปม็อบไหนหรือไปไหว้กันที่ไหนอะไรเงี้ยไม่พบละแล้วก็เป็นท่อนฮุกนะคะว่าผ่านมาเพื่อพบต่อไปอันนี้คือบุมไม่ได้แยกเลยนะว่าของใครเป็นของใครเพราะว่า
อืม อืม
G-Bear ให้มาเป็นเนื้อร้องทั้งหมดเลยนะคุณทำให้ผมนั้นจุกนานเท่าไหร่ก็ยังรักอยู่อ๋อคุณทำเหมือนผมน่าจะ
อันนี้ใครอ่ะนี่ใคร
G-Bear คุณทำเหมือนผมเป็นพัสดุใช่เพราะว่าบุมชอบท่อนนี้อยู่
เออ
ใต้จิตใจมันยังรู้สึก
เหมือนว่าผมแบบไม่มีค่าอะไรมันเขาไม่มีความรู้สึกแต่ว่าจริงๆเขายังรู้สึกเนี่ยใต้จิตใจมันยังรู้สึกถึงแม้คุณจะมองว่าผมเป็นแค่พัสดุก็ตาม
ตื่นจากความฝันจากความจริงที่ยังทุกข์อยู่ผมรู้ดีผมไม่ใช่ที่หนึ่งใจผมโดนบทขยี้อยู่ลึกลงไปมันช่างมืดมนเหมือนดั่งคลื่นลมคุณแค่ผ่านมาเพื่อพบรู้ว่าใจเธอเองก็อยากลืมอยากลืมหมอ
อ้าวเขาอยากลืมแต่มันลืมไม่ได้ไง
ลึกลงไปในใจมันแบบว่ามันโดนบดขยี้อยู่อะเนาะมันมืดมนนะกูยังคิดถึงอะแต่กูก็ทำอะไรไม่ได้ขอร้องเธอได้โปรดเธออย่าฝืนแม้ในความเป็นจริงจะใกล้แค่เอื้อมมือทุกวินาทีที่เอาแต่เมาก็เพื่อลืมเธอเอาแต่เมาเอาแต่เมามันแค่คิดถึงเรื่องเมื่อคืนตื่นตอนเช้ายังไม่กล้าจะลืมตาเพราะว่าอยากฝันอยู่ปะ
ก็ไม่อยากตื่นขึ้นมาเจอกับความจริงไง
อยากได้เธอคืนมาแม้ในความเป็นจริงจะรักเธอมากแค่ไหนก็จะไม่ลังเธอไว้ฉันสัญญายังไงเธอก็ต้องไปเพราะใจเธอมันด้านชา <laughs> ถ้าฉันยังมีน้ำยาคนอย่างเธอคงไม่ทิ้งกันไปแล้วก็ผ่านมาเพื่อพบต่อนะคะโอเค
อืม อืม
จบไปแล้วนะคะเนื้อเพลงจะเป็นอย่างประมาณนี้นะ
โอเคทุกคนเมื่อกี้ก็คือ CHUNWEN K6 G-BEAR แล้วก็ PEE CLOCK ไปแล้วนะทุกอันคือพอมาอ่านแล้วเหมือนมันสั้นมากแต่ว่าตอนเขาร้องกันด้วยความเพลงมันเป็นเพลงช้าเนาะก็เลยดูกันยาวๆเหมือนกันแต่ว่าโอเคเนื้อเพลงมันแต่ละคนที่ร้องมันก็สั้นๆนะ
ใช่ ใช่ คือด้วยความที่พอพี่คอกมาร้องเพลงอะไรที่ smooth smooth อ่ะมันก็จะ smooth กันไปแบบอุ้ยพี่คอกมาแนว smooth ได้แบบเพราะนะ
พีคอกก็มีเพลงรักเพลีงที่เป็นเมโลดี้อะไรอย่างงี้เยอะนะเราชอบเพลงนั้นมากเคยทำไปแล้วด้วย
ม ใช่
react อะอีกกี่ครั้งชอบมาก
อันนั้นก็พออีกกี่ครั้งนึงถึงจะพออะไร
พีคอกเนี่ยอัลบั้มเขาที่เขาปล่อยมาล่าสุดนานแล้วนะหลายเดือนแล้วอันนั้นก็เป็นอัลบั้มอันนั้นมีเพลงรักเพียบเลย
โอเคจบไปแล้วนะคะไปดู MV กันด้วยแล้วก็ฟังไปด้วยมันจะทำให้รู้สึกว่ามีอะไรน่าติดตามอ่ะจะแบบเอ๊ะอะไรเนี่ยจะไปยังไงต่ออย่างไงนะคะมันคือมี story
อืม ใช่ คือเพลง ก็เพราะ MV ก็น่าสนใจ
ใช่ค่ะ
อืม
โอเคก็ติดตามนะคะเพราะเราไม่ต้องห่วงหรอกพวกเราติดตามชลบุรีโฟอยู่แล้ว
ใช่
ติดตามพวกเขาอยู่ตลอดอยู่แล้วโอเคไปฟังกันเยอะๆนะคะทำให้แล้วนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะบ๊ายบาย